เกมจะมันต้องมีทีมเวิร์กเจ๋งๆ เกมเมอร์เกมแม่จัดเต็ม multiplayer มาให้ชาวเกมเมอร์ฟินกันเต็มๆ งานนี้หวดกันแบบ No Mercy ใครจะอยู่ใครจะเกมกันยายนนี้รู้กัน
เรากำลังเตรียมแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยเพื่อเป็นตัวแทนไปแข่งระดับโลกที่เกาหลี
เธอรู้จัก Higher Ground Thailand ใช่ไหม
คุณถามมาทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเธอชนะระดับประเทศครูจะช่วยเธอจบม.6
ก็มาดิครับ ครูรู้จักเว็บ RoV ใช่ไหม มันจะมีแบบฟอร์มการสมัครการแข่งขันอยู่ แต่ผมขออย่างหนึ่งนะ ผมขอเลือก player ด้วยตัวเอง
กอบศักดิ์เป็นคนที่อย่างเดียวที่ทำได้คือเล่นเกม มั่นใจด้วยว่าเล่นเกมโคตรเก่ง เป็น pro player e-sport ในตำนานมาก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นเด็กเกเรเด็กแบบไม่เอาฐาน
มะปรางมันก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่แบบอยู่ในทีมแข่งเกม เล่นเกมเก่งมากเป็นแท้งอะ support คนอื่น คอยดูแลสถานการณ์
โอมเป็นเด็กที่เรียนเก่ง สิ่งที่ชอบจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องเกม แล้วโอมก็มา join Higher เล่นตำแหน่ง jungle มีความแบบกูไม่สน ปล่อยให้กูฟาร์ม แล้วเดี๋ยวท้ายเกมกูมาแน่
อยากจะให้ลูกเป๊ะอยู่ในทางที่เราฝันไว้ ลูกของตัวเองเนี่ยดันเป็น pro player ช็อกเลยเซตทีมขึ้นมาเลย แข่งกับลูก เอาให้ลูกแพ้ไปเลย จะได้เลิก มันน่าสนใจได้อัปเดตตัวเองใหม่ๆ
อ๋อโอเค แค่เล่นเกม e-sport
คือเรื่องแบบซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยยาก
ได้รับบทแบบแข่งเกมเข้าทางเรามากๆ
มาจริงนี่โอ้โหบูหนักมาก ขนาดผมเองยังตกใจ
เจ็บแสบต้องใช้จินตนาการเยอะมาก
ต้องเล่นเกมจริงๆ เล่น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 จนกว่าจะจำ skill ของแต่ละตัวได้
วันแรกที่ถ่ายตอนนั้นซีนดราม่าทั้งเรื่องในวันเดียว โคตรเหนื่อย
เดือดมาก
หนัก
ก็งานเข้า
พี่อ้อมเป็นคนที่พอเรามากองเราก็จะเห็นเขาแบบพกการ์ดชื่อตัวละครอะไรเงี้ย
พี่ออมจำได้หมดเลย หนูเป็นคนเล่นเกมหนูยังไม่รู้เลยว่าแบบอุ๊ยมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
นาครอส10 และ 15 เทล27 มาหลอด29
ประทับใจมากค่ะ ยกมือไหว้อีกรอบนึงค่ะ
ผมอยากให้หนังเรื่องนี้เป็นกระบอกเสียงสำหรับเด็กเจนผมและทุกๆคนที่เล่นเกม
อยากให้ทุกคนเปิดใจมาดูเพราะว่าเราจะได้รับความคิดแนวคิดใหม่ๆ
หนังวัยรุ่นเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่แบบว่าแม่ไม่เข้าใจเรื่องนี้แม่โดดเข้าไปเลย คุณแม่ก็พาลูกมาดูได้เหมือนกัน
คืออย่าคิดว่ามันเป็นหนังที่มันมีแค่เกมอย่างเดียวนะ มันมีอะไรมากกว่านั้น แต่ว่าบอกไม่ได้ต้องไปดูกันเอง แต่รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เกมนี้มีป้อมเป็นเดิมพันเกมเมอร์เกมแม่ เริ่มทัวร์นาเมนต์ความมัน 10 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์